นะฮะเพราะถึงงานเพลงที่จะร้องก็เป็นหนักในของพระเอกลูกทุ่งยอดรักสลักใจนะครับ โอเคนะครับอีกประมาณ5 นาทีนะอาจารย์นะ เดี๋ยวคุยกันอีก5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราแสดงแล้ว เพราะว่าเราก็รัวเหมือนกันฟ้าฝน 40% แต่ที่นี่ไม่มาแล้วที่อื่นไปหมดที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ตกแน่นะ
อย่าไปบังเขาสิโอ้โหบังหมดเลย
นะครับก็ถือว่านะครับเป็นครูบาอาจารย์ของเรานะครับคุณยอดสลักใจโดยเฉพาะทีมงานของดนตรีอาจารย์สมชายจันชัยนี่ก็เคยประจำอยู่กับยอดรักสลักใจมาหลายปีตัวผมเองก็นะครับเขาเรียกว่าที่มาทับที่ทำมาหากินก็อยู่กับยอดรักมา9
บังหมดเลย
ปีเต็มๆนะ
เดี๋ยวเริ่มแล้วนะเริ่มเข้ารายการนะ เริ่มยัง
เริ่มนานแล้ว
ที่ผมยืนเนี่ย
ไปบังเขา
โอเคครับเดี๋ยวในช่วงนี้นะครับอีกประมาณ 3-4 นาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์สดใสรุ่งทองขึ้นมาร้องสัก2 เพลงแล้วต่อจากนั้นจะเปิดด้วยงานเพลงของบทเพลงยอดรักสลักใจนะครับเปิดกันด้วยนะครับ อาจารย์สดใสรุ่งทองสัก2 งานเพลง แล้วจบอีก1 งานเพลงแล้วจะเป็นหน้าที่ของทางด้านการแถลงข่าวนะ นักร้องที่จะมาร้องนะครับ หนึ่งเพลงนะครับคนละเพลงเพราะว่าเรามีเวลาไม่เยอะยังไงก็ ถ้าเป็นเล่นสดได้มันจะชัวร์นะ คงจะเข้าสู่กระบวนการนะครับกับทางด้านผลงานเพลงเลยนะอาจารย์นะ โอเค ในช่วงนี้นะครับก่อนจะเปิดด้วยนะครับท่านอาจารย์ สดใสกำลังเล่นไลน์อยู่บอกเอ้ยรอชั่วโมงนึงก่อน
กำลังหัด
กำลังหัดเล่นไลน์ โอเคครับเชิญหัวหน้าเลยครับ สองงานเพลงนะครับแล้วต่อจากสองงานเพลงแล้วก็จะเป็นยอดนักร้องแล้วจะเข้าสู่การแถลงข่าวแล้วเดี๋ยวก็ทยอยกันไปนักร้องเยอะทั้งชายทั้งหญิงศิลปินที่มีชื่อมีเสียงเยอะแยะมากมาย ฮ้อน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 นิดนึง <laughs> แต่วันนี้มีความสุขกันนะครับรวมพลกันรวมพลลูกทุ่ง จัดจริงก็วันที่8 สิงหาถึง16 ณ วัดไร่ขิงนะครบรอบ9 ปีของพระเอกยอดรักสลักใจนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ อาจารย์สดใสร่มโพธิ์ทองนะครับเชิญนะครับสองงานเพลงในช่วงนี้เชิญครับ ตบมือดังๆนะครับให้หัวหน้าสดใสหน่อยครับ
ขออนุญาตขึ้นเวที
น้อง พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมาอาศัย อย่าได้ตาร้อน หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมู ไปฝากแม่ พอ พ่อท่านดุหรือเปล่าชอบทานเหล้าไหมเอ่ย หากชอบลูกเอ๋ยจะอยู่ไปฝากท่านสักแกลอน จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนไม่ใหม่สร้อยแหวนกำไล ไปฝากน้องพ่อ พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่าอย่าให้ไปเฝ้าต้องอดข้าวนะน้องพ่อ โอ้ ละนะ น้อง พ่อ ใจ เอ๋ยใจ ไม่รู้เป็นไงอยากไปแต่บ้านพ่อ พี่อยาก ไป นอนที่บ้านของพ่อ ทุกคืนทุกคืน แม้ในกอดเนื้ออุ่นถ้ามีบุญได้กัน จะหอมสองแก้ม ทุกคืนทุกคืน พี่จะปรนนิบัติยอมเป็นทาสรับเจ้า ทุกคำทุกเช้าจะช่วยหุงข้าวผ่าฟืน พี่ทำนาก็เก่งแถมมาร้องเพลงก็เป็นอากาศเย็นๆจะร้องกล่อมพรทั้งคืน พี่นี่มาออดอ้อน พรเมตตาเธอเจ้า สงสารเธอสาวขอนอนชมดาวสักคืน โอ้ ละนะ น้อง ขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่มาร่วมในงานแถลงข่าวถ้ามีอะไรที่มันขัดข้องหรือฟังไม่เพราะโทษดนตรีสมชายนะครับ แต่ถ้ามีความไพเราะอยู่บ้างก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมขับเคี่ยวมากับเสียแอลเราทั้งแอลทั้งเป้าก็ วงดนตรีวิ่งชนกันตามงาน อุตลุดหมดเดี๋ยวนี้เขารีบไปไหนก่อนก็ไม่รู้แต่ผมจะต้องอยู่ช่วยเหลือศิลปินอีกหลายคนครับที่มองเห็นหน้านี่คงจะต้องช่วยกันบ้างเนาะไว้ช่วยชินกรก็ช่วยล่าสุดไปแล้วเดี๋ยวก็จะต้องช่วยใครต่อใครไปเรื่อยๆอ่ะอย่างไรก็ตามครับ งานนี้เป็นการแถลงข่าวของงาน ของ แอลน้องแอลหรือว่ายอดรักสลักใจเพราะฉะนั้นเพลงน้องแอลสักเพลงที่ผมร้องจบมาไม่รู้ลองดู